ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับเนื่องจากสโมสรก็โดนด้วยเลยครับเมื่อทางด้านคณะ วินัยมารยาทของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้พักงาน ทางด้านกรรมการคู่เมืองทองยูไนเต็ดและขอนแก่นยูไนเต็ดครับโดยทางด้านสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็โดนไปด้วยเช่นกันแหละครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมีมติลงโทษทางด้านผู้ตัดสินอย่างคุณทางด้านทัศธาราวุธขันทวิชัยครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวในเกมการแข่งขันลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ครับเนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาบทลงโทษการทำหน้าที่ในเกมขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแหละครับ โดยทั้งนี้ครับทางด้านคุณทัศราวุธขันทวิชัยครับลงหน้าที่ชี้ขาดในเกมที่จงอางพยองเปิดบ้านรับการมาเยือนกรีนพยองเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งมีดราม่าเกิดขึ้นตลอดทั้งเกมเมื่อเป่าให้เมืองทองต้องเสียสองจุดโทษติดต่อกันในเวลาแค่เพียงสิบนาทีและต้องเหลือผู้เล่นสิบคนจากการที่ทางด้านลูคัสโรชาถูกใบแดงและออกในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดส่งผลในหลังจบการแข่งขันครับเมืองทองได้ยื่นเรื่องต่อทางด้านคณะวินัยเพื่อตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินทันทีแหละครับและล่าสุดครับเบื้องต้นครับทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยครับคาดโทษในทางด้านผู้ตัดสินรายนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวในการแข่งขันลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ครับเนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาบทลงโทษและจะมีการตัดสินบทลงโทษอีกครั้งในระดับต่อไปเลยครับและขณะเดียวกันครับทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยครับก็สั่งลงโทษปรับเงินเมืองทองยูไนเต็ดในสองกรณีเลยครับคือกรณีที่หนึ่งปรับเงินเมืองทองยูไนเต็ดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทตามความผิดข้อ สองจุดหนึ่ง เนื่องจากทางด้านคุณกาญจนรัตน์ผู้จัดการทีมไม่สวม ไอ ดี การ์ดข้อสองเลยครับปรับเงินเมืองทองยูไนเต็ดจำนวน สองหมื่น บาทตามความผิดข้อที่ สี่จุดสอง เนื่องจากมีบุคคลอื่นที่ไม่มีชื่อผ่านรั้วเข้ากั้นไปในสนามนะครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านคณะกรรมการพิจารณาวินัยครับก็มีบทลงโทษขอนแก่นยูไนเต็ดเช่นกันเลยครับโดยปรับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทตามข้อผิดพลาดของทางด้าน สองจุดหนึ่ง เนื่องจากทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดวนโดกุนซือของทีมไม่สวม ไอ ดี การ์ดเช่นกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับยังอยู่กันทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับมากันที่กองหน้าคนสำคัญกันหน่อยครับอย่างทางด้านเฮนรี่ อาร์นิเยร์ครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าขอทำงานหนักเพื่อคว้าชัยเกมด่วนกับทางด้านเชียงรายเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านเฮนรี่ อาร์นิเยร์กองหน้าของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับความพร้อมของทีมก่อนดวลกับเชียงรายยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์ลีก สองพัน ยี่สิบเอ็ด นาทียี่สิบสอง นี่แหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเฮนรี่ อาร์นิเยครับแข้งชาวทางด้านเอสโตเนียครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเชียงรายเคยได้แชมป์ไทยลีกมาแล้วนั่นทำให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีมาตรฐานและคุณภาพดีแต่เราโฟกัสกับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาเพื่ออันดับในตารางคะแนนของเราและส่วนเรื่องของทางด้านสภาพร่างกายและการปรับตัวทุกอย่างเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมแค่ต้องการทำงานหนักมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมทุกวันเพื่อลงสนามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันที่ทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบ้กันหน่อยครับได้ออกมายอมรับเช่นกันเลยครับว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี ฮานหยินแน่ครับในเกมบุกดวลบีจีเพราะต้องเจอกับบอลที่เปลี่ยนโค้ชแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับถือว่าทีมตัวเองขึ้นมาอยู่เหนือพื้นที่โซนตกชั้นได้พอสมควรครับสำหรับผลงานของทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับก่อนจะมีคิวลงดวลกับแข้งของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดโดยความพร้อมก่อนเกมล่าสุดครับทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบ้เฮดโค้ชของทีมครับได้ออกมายอมรับว่าทีมจะไม่มีสองผู้เล่นคนสำคัญพร้อมย้ำว่าเกมในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นงานหินแน่นอนเพราะต้องเจอกับบอลที่เปลี่ยนโค้ชแหละครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านอเดบาโย่ กาเด้โบ้ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เราไม่มีเกมต่อเนื่องทุกสามวันแต่ไม่เรามีเวลาพักมากขึ้นเรามีนักเตะสองคนที่ติดโทษแบนนั่นก็คือทางด้านดานิโรและทางด้านธนาเศรษฐ์ซึ่งโดนสี่ใบเหลืองไปครับส่วนที่เหลือก็สมบูรณ์ดีเรารู้ดีครับว่าการไปเยือนของทางด้าน บี จี เป็นเกมที่หนักยิงยิ่งพวกเขาครับทีมพวกเขากำลังหาโอกาสที่จะคว้าชัยชนะรวมถึงพวกเขาได้โค้ชเข้ามาซึ่งมันทำให้นักเตะอยากโชว์ฟอร์มมากขึ้นนี่เป็นเกมที่หนักและเราจะเหนื่อยอย่างแน่นอนและในตอนนี้ครับผมมองว่าทุกทีมในลีกสามารถชนะหรือแพ้กันได้หมดผมไม่ได้มองว่าจะมีทีมไหนที่จะเราชนะไม่ได้ครับลีกเล็กเราชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้เลยแม้ว่าพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งในตอนนั้นมันเป็นเรื่องของจังหวะเกมและเกมกับชลบุรี เอฟ ซี เราก็คิดว่าเราน่าจะยิงได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับและอย่างไรก็ตามครับเราดูเกมต่อเกมครับไม่ได้มองคะแนนหรือสถานการณ์ในลีกตอนนี้นักตอนนี้เราโฟกัสกับการเจอ บี จี ตอนนี้เรายังเหลืออีกหลายเกมซึ่งเราเองก็มีความมุ่งมั่นเราอยากชนะ บี จี เราก็พยายามหาทางที่จะชนะพวกเขาให้ได้ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราในนัดนี้แต่การทำให้พวกเขาพลาดในบ้านก็เป็นเรื่องที่ยากจริงๆครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปของสุพรรณบุรี เอฟ ซี จะออกไปพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดณสนาม บี จี สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นที่สี่กันหน่อยครับกับประเด็นของทีมชาติไทยครับเมื่อทางด้านช้างศึกยืนยันครับยันใช้สามแข้งอายุเกินลุยซีเกมตั้งเป้าหมายแชมป์เท่านั้นแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เวียดนามเจ้าภาพศึกซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับได้กำหนดเงื่อนไขสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายว่าแต่ละทีมใช้ผู้เล่นที่เกิดเกิดหลังปีทางด้านคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีสามารถใส่ชื่อนักเตะอายุเกินได้ถึงสามคนโดยแต่ละทีมครับจะมีผู้เล่นส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบ คนโดยเป็นผู้รักษาประตูสองคนและตำแหน่งอื่นๆอีกสิบแปดคนด้วยกันแหละครับเรื่องนี้ครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้รับรายงานมาว่าทีมชาติไทยจะใช้ผู้เล่นโควต้าอายุเกินสามคนอย่างแน่นอนเพื่อเข้ามาช่วยประคองทีมชุด ยู ยี่สิบสาม เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวครับศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไม่จบฤดูกาลและติดโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศทั้งลีโว่ลีกครับและช้าง เอฟ เอ ครับทำให้จะไม่สามารถเรียกใช้นักเตะที่ติดภารกิจกับต้นสังกัดได้หลายรายครับโดยคุณสมบัติของแข้งอายุเกินนั้นครับจะเน้นคนที่มีประสบการณ์ระดับชาติและต้นสังกัดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วครับซึ่งจะต้องรอทางทีมสตาฟโค้ชและผู้จัดการทีมร่วมหารือกันต่อไปว่าจะเลือกแข้งใครเข้ามาติดทีมบ้างแต่แน่นอนครับว่าเป้าหมายคือต้องการคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ